สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์ สาขาที่ 1 ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มีรถ Toyota Vios นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลย ปี 2023 ได้ชุดแต่งรอบคันมาเลยค่ะพี่ๆค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้ 1.5S นะคะ คันนี้ราคา 249,000 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะราคาดีงามมากนะคะสำหรับใครที่มีงบไม่เกิน 250,000 บาท พี่ๆมาจัดคันนี้ไปได้เลย ได้สีดำนะคะ แท้โรงงานทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะคันนี้นะคะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย โคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ครบเลยค่ะนะคะแล้วก็ ไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบเลย ล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ ยางปี 2023 นะดอกยางอยู่ครบทุกจุด ล้อแม็กใหญ่กว่ารุ่นปกตินะคะจะอยู่ที่ 15 นะคันนี้ได้ 16 ด้วยนะคะดอกยางสวยงามครบคันนะคะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้นะโคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลายเลย ด้านมือจับนะคะเป็นสีโครเมียม กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคันนี้คิ้วกันสาดได้มารอบด้านทั้ง 4 จุดเลยนะด้านในเบาะหนังตึงๆเลยค่ะพี่ๆขานะเบาะหนังสีดำตึงเปี้ยเลยนะคะสำหรับคันนี้หัวเบาะต่างๆนะอยู่ในสภาพที่สวยเลย ใครชอบถูกใจสเปคนี้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะจ๊ะคอนโซลนะคะ สวยสะอาดสะอ้านเครื่องเสียงก็ AM FM นะคะสำหรับคันนี้เชื่อมต่อใช้งานกันได้เลยนะคะคอนโซลสะอาดสะอ้านเลยคันนี้กว้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างหลักของตัวรถค่ะพี่ๆขานะคะตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ แผงประตูนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำล้วนเลยนะคะ มีลำโพง มีที่วางแก้วให้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะซีลยางร่องน้ำขอบประตูนะคะ สวยเดิมนะสำหรับคันนี้ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ ทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถคันนี้ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ เดิมแท้นะคะ แผ่นเพจนะ จดตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะพี่ๆคะนะคะสวยๆเลยคันนี้ ใครที่ชอบรถมือสองหรือหารถมือสองไม่เกิน 250,000 บาท พี่ๆมาจัดคันนี้ไปได้เลย ด้านหลังเบาะหนังตึงๆเลยค่ะพี่ๆขานะคะสวยงามมากๆ หัวเบาะหัวหมอนอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้ ด้านหลังวางแก้วมีให้เรียบร้อยนะคะ ตัวน็อตเดิมนะคะ แท้ทุกจุดเลยนะใครชอบถูกใจเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ แผงประตูต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะลำโพงต่างๆ ก็มีให้ครบคันล็อกเด็กนะคะเม็ดอาร์ตนะซีลยางร่องน้ำขอบประตูนะคะ สวยงามเลยคันนี้ เหลี่ยมคมสันด้านข้างตัวรถเดิมนะคะไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆด้านท้ายโคมไฟนะดีไซน์สวยงามนะคะแล้วก็ ไฟนะคะไฟทับทิมด้านท้ายนะคะเซ็นเซอร์กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยเลยค่ะโลโก้ตัว S อยู่ทางด้านหลังนะคะแล้วก็ไฟทับทิมนะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะอยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยเหลี่ยมคมสันด้านข้างฝั่งขวานะคะไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบใดๆเลยค่ะสวยงามลงตัวเลยคันนี้ ด้านหลังนะคะประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยพี่ๆขาเดี๋ยวสำหรับใครที่มองหารถมือสองไว้ใช้งานสักคันนะคะพี่ๆมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ น็อตเดิมแท้ทุกจุดนะคะสวยงามคันนี้นะคะด้านหลังนะเบาะหนังตึงเปี้ยนะคะเรดรูมต่างๆค่อนข้างกว้างนะคันนี้ 4-5 ท่านไปกันได้สบายๆเลยกุญแจนะเป็นแบบรีโมทด้วย นะคะ 249,000 บาทออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะปุ่ม Engine ก็มีมาให้ประตูก็สวยๆเปิดได้กว้างๆเลยค่ะ นะคะตรงนี้นะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ นี่แล้วก็ด้านมือจับนะเป็นสีโครเมียม นะตัวน็อตเดิมนะคะทุกจุดเลย มั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ไม่มีชนเปลี่ยนประตูมาแน่นอนด้านล่างนะคะฝาถังน้ำมันฝาท้ายอยู่ด้านนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ เสา B กันต่อเลย นะตัวน็อตเดิมนะคะโรงงานทุกจุดมั่นใจได้เลยค่ะนะสำหรับคันนี้นะคะน็อตเดิมแท้นะเบาะหนังตึงๆเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะฝั่งซ้ายแอร์แบ็ก2ใบปุ่ม Engine Start อยู่ด้านนี้ค่ะแล้วก็หูกระจกมองข้างปรับระดับนะคะคอนโซลสวยสะอาดสะอ้านนะเดี๋ยวไปสตาร์ทให้พี่ๆดูสักนิดหนึ่งนะคะว่าเจ้า Vios คันนี้ นะคะ ขออนุญาต คันนี้เลขไมล์นะคะ199,000 190,917 กิโลค่ะพี่ๆขาเฉลี่ยใช้งานแล้ว 15,000 กิโลต่อปีเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะคะ43 กิโลต่อวันเนี่ยถือว่าน้อยเลยพี่ๆจ๋าเนี่ยเป็นรถใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยค่ะนะคะเครื่องเสียงก็ AM FM นะคะสวยๆเลยนะไฟก็ใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงนะแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะมีที่ชาร์จแบตแบบบุหรี่ให้ด้วยนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดหัวเกียร์ต่างๆอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะคันนี้นะบอกเลยว่าใครมีงบจำกัดนะคะ249,000นะพี่ๆมาจัดคันนี้ไปได้เลยนะรับประกันได้เลยว่า ใช้งานได้ยาวๆ นะบอกเลยค่ะพี่ขานะถ้าเป็นแบรนด์ Toyota นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ service นะคะหรือเรื่องความอึดถึกทนนะพี่ๆจ๋านะคะแบรนด์นี้บอกเลยไม่เป็นรองใครแน่นอน และที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆด้วยนะคะรถใช้งานมาแล้ว 13 ปีนะคะพี่ๆขาสภาพยังสวยกริบขนาดนี้เลย ใครชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ 086-344-0045 ชอบถูกใจนะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะดอกเบี้ยคันนี้นะคะยังได้ดอกเบี้ยยังจัดได้อยู่นะพี่ๆจ๋าจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะนะคะและที่สำคัญก็ยังได้ดอกเบี้ยอัตราที่ บอกเลยนะยังได้ดอกเบี้ยพิเศษกันอยู่นะคะนะหรือใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลยเนี่ยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ